ตัวนี้เป็นสีพิเศษของ Dell ก็จะเป็น Supernova Silver พนักงาน PC ของ Dell เนาะผมก็จะแถมเมาส์ Alienware ให้อีกตัวหนึ่งเนาะเมาส์ Alienware เป็นเมาส์ gaming เลยสำหรับเล่นเกม
มีบริการดูแลซอฟต์แวร์ให้ฟรี 1 ปีนะครับ มาลงโปรแกรมใหม่ไม่มีค่าบริการ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ผมกับรายการ IT Today by Rayong OA นะครับ วันนี้ผมณัฐวุฒินะครับ
ผมชัยวุฒิครับ
ครับผมวันนี้เราจะมีเครื่องโน้ตบุ๊ก Dell นะครับ ตัวนี้มารีวิวให้ดูกันนะครับตัวนี้รุ่นอะไรครับ
Okay.
ตัวนี้เป็น G5 SE หรือว่าชื่อเต็มๆก็คือ G5 Special Edition
มัน special ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้สเปคอะไรเอ่ย
สเปคที่ทาง Dell ให้มาก็จะเป็นตัวCPU จะเป็น AMD Ryzen 7 4800H 8 Core 16 Thread แล้วก็ การ์ดจอที่ให้มาจะเป็น AMD Radeon RX 5600M ถ้าตัวนี้ถ้าเทียบเท่ากับNVIDIA ก็จะเป็น RTX 2060 ตัวนี้เป็น DDR6 6 GB RAM ที่ให้มาก็จะเป็น RAM 8 GB DDR4 Bus 3200 ตัว Hard Drive ที่ให้มาเป็น Solid State 512 GB ตัว RAM เนี่ยสามารถอัพได้จนถึง 32 เท่าเดิมเหมือนเดิม ตัว Hard Disk เนี่ยก็สามารถใส่ M2 ได้อีก 1 สล็อตหรือว่าใส่ 2.5 ได้อีก 1 ลูก
เปิดมาก็เห็นเลยว่าไม่ใช่สีแบบธรรมดาทั่วไปนะครับ มันเป็นสีอะไรครับ
ตัวนี้เป็นสีพิเศษของ Dell ก็จะเป็น Supernova Silver ก็จะมีความเหลื่อมๆตรงนี้ เวลาวิ่งไปวิ่งมามันจะเหลื่อมๆหน่อย
Okay.
โอเค พอร์ตการใช้งานมีอะไรบ้างครับ
พอร์ตด้านข้างที่ให้มาฝั่งซ้ายมือของเรานี้ นะครับ ก็จะมี
เดี๋ยวผมถือให้
ที่ชาร์จ Mini Display Port HDMI USB LAN USB-C ที่เป็น Display Port ด้วยฝั่งนี้ก็จะเป็น
โอเค
Micro SD ฟังและไมค์ USB 2 รูตัวล็อกเครื่อง
หลังจากที่ได้ดูพอร์ตแล้วนะครับ ก็มาดูภายในเนาะว่าคีย์บอร์ดรูปทรงเป็นยังไงนะครับ
ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ที่ Dell ให้มาก็เหมือนเดิมเป็นเหมือนทรง G Series ของ Dell นะครับ G Series ของ Dell ตัวนี้ก็ มี backlight ให้ใช้ทำงานได้เล่นเกมได้ พอตื่นตาตื่นใจแล้วก็ใช้ทำงานกลางๆได้สำหรับคนที่ใช้ทำงานหรือว่าสาย gaming ก็ยังโอเคอยู่ ตัวจอที่ Dell ให้มาตัวนี้ก็จะเป็น 15.6 นิ้ว frame rate จอก็จะเป็น 120 เฮิรตซ์ครับ
ด้านล่างเป็นยังไงบ้าง
G Series G5 ตัวนี้ของ Dell ที่ทำมาฝาด้านล่างค่อนข้างแกะอัปเกรดได้ง่ายนะครับ สามารถจริงๆ สามารถทำได้เองมันก็สามารถทำเองแต่ว่าถ้าไม่สะดวกกลัวก็ยกเข้ามาที่หน้าร้านดีกว่า
ส่วนพัดลมระบายความร้อนนะครับ
ตัวระบายความร้อน Dell ออกแบบมาได้ดีนะครับ เป็นพัดลมคู่ 2 ตัวด้านล่างดูดลมเย็นเข้า
ก็เหมาะสำหรับพวกเกมมิ่งเนาะ
ใช่ครับจริงๆจริงๆได้ทุกสายนะ
ใช้งาน
ถ้าสมมุติว่าใช้เกี่ยวกับพวกตัดต่อวิดีโอ เขียนแบบ หรือว่าเล่นเกมคุ้มราคาอยู่ครับ
หลังจากที่ดูสเปคมาแล้วนะครับ ก็อยากรู้ราคากันแล้วแหละ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาตัวนี้ที่ Dell กำหนดออกมาคือ 38,990 บาทครับ
แต่ว่า
ถ้าซื้อที่ Rayong OA วันนี้ซื้อกับผมเนาะผมเป็นพนักงาน PC ของ Dell เนาะผมก็จะแถมเมาส์ Alienware ให้อีกตัวหนึ่งเนาะเมาส์ Alienware เป็นเมาส์ gaming เลยสำหรับเล่นเกม แล้วก็ทางหน้าร้าน Rayong OA มีอะไรบ้างครับ
ก็ทางร้านนะครับมีบริการดูแลซอฟต์แวร์ให้ฟรี 1 ปีนะครับ
Okay.
มาลงโปรแกรมใหม่ไม่มีค่าบริการนะครับ
Okay.
ก็หลังจากที่ซื้อเครื่องไปลูกค้าจะได้บัตรสมาชิกไป 1 ใบนะครับใช้เป็นส่วนลดในการหลังจากลงโปรแกรมใหม่ 1 ปีไปแล้ว จะลดค่าบริการ 100 บาทนะครับแล้วก็ บัตรเนี้ยสามารถลดค่า accessory ได้ 5% นะครับ
ว่าเราซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ของ Rayong OA ครับ เราจะมีอะไรพิเศษเพิ่มอีกไหมครับ
ถ้าลูกค้าซื้อ ผ่านช่องทางออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นไลน์ Rayong OA นะครับผ่าน Facebook ของ Rayong OA แล้วก็ผ่านเว็บไซต์นะครับก็จะมีกระเป๋าแถมให้อีก 1 ใบนะครับ
อ่ะโอเคครับ หลังจากที่เราได้รีวิวมาสักพักหนึ่งแล้วสำหรับตัวสเปคเครื่องแล้วก็โปรโมชั่นที่การได้ซื้อกับทางหน้าร้านของ Rayong OA เพื่อนๆก็คงอยากรู้แล้วว่าการ test เกม การ test การใช้งานจริงเนี่ยมันดีแค่ไหน เดี๋ยวเราจะไป test ให้ดูกันครับไปชมกัน สุดท้ายนี้ก็ ขอชวนลูกค้าอีกนิดนึงนะครับ อย่าลืมนะครับ โปรโมชั่นที่ผมแจ้งไปก็คือถ้าสมมติว่าเข้ามาซื้อที่หน้าร้านของ Rayong OA เรามี 2 สาขาเนาะเรามีสำนักงานใหญ่ที่ศูนย์การค้าสาย 4 ก็ วิ่งที่ถนนสุขุมวิทตรงมาเรื่อยๆ พอเจอสี่แยกไฟแดงสตาร์เราก็เลี้ยวซ้ายผ่านตลอด ร้านเราจะอยู่ฝั่งซ้ายมือเป็นป้าย Dell ใหญ่ๆเลย แล้วก็สาขาที่ 2 ตึกสตาร์ไอทีนะครับ ถ้าเข้ามาซื้อที่สาขาหรือสำนักงานใหญ่ทั้ง 2 ที่ก็จะมีเมาส์ Alienware แถมให้ด้วย ทางช่องทางออนไลน์ก็เดี๋ยวให้ โยงทวนให้ลูกค้าฟังอีกทีครับ
ก็ช่องทางออนไลน์นะครับที่แถมกระเป๋านะครับจะมี ไลน์ Rayong OA นะครับมีเว็บไซต์แล้วก็ มีทาง Facebook นะครับทักเข้ามาได้เลยช่องทางไหนก็ได้เราแถมกระเป๋าเพิ่มให้1ใบนะครับโอเคก็
วันนี้ก็ประมาณเท่านี้ วันนี้ขอลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ